อายุมากแล้ว กินอะไรก็ไม่ค่อยจะย่อย ต้องกินนักศึกษาบ่อยๆ ถึงจะย่อยง่าย อืมนิสัยเสียนะแสงเหนือ อ้าววันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันเลย ห่างหายกันไปหลายวันเลย บอกเลยว่าคิดถึง บอกตรงๆว่าคิดถึงเพื่อนๆนะครับ เอ่อวันนี้แสงเหนือเข้ามาดูแลป้องกันเรื่องหนอนกับเชื้อราในข้าวโพด อายุ สิบสาม วันนะครับ เอ่อใครจะทำแบบไหนไม่รู้แต่แสงเหนือข้าวโพดหวานแสงเหนือพันเจ็ดสองเนี่ยอายุ สิบสามถึงสิบห้า วันแสงเหนือก็จะป้องกันเชื้อรากับหนอนครั้งแรกเลยนะครับผมเพจนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ อย่าลืมช่วยแสงเหนือกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแสงเหนือด้วยนะครับผม เอ่อ แล้วก็เรื่องหมัดกระโดดในคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดดองเนี่ยเป็นขนมกรุบกรอบนะครับ ถ้ามีแสงเหนืออยู่นี้ถือว่าเป็นขนมกรุบกรอบเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือดูแลข้าวโพดอายุเอ่อสิบสาม วัน แสงเหนือมาดูแลป้องกันหนอนเชื้อราแบบไหนนะครับสำหรับมือใหม่ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ อย่าลืมเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย ครับมาดูกันเลยครับว่าแสงเหนือดูแลแบบไหน แสงเหนือจะใช้เชื้อราตัวแรกเลยนะครับ ไดฟิโคนาโซนนะครับนี่นี่นี่จะใช้ไดฟิโคนาโซนนะครับผมเอ่อบางคนก็ใช้ไดเมโทมอฟนะครับแล้วแต่เอ่อจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแต่แสงเหนือมั่นใจตัวนี้แสงเหนือก็ใช้ตัวนี้นะครับเอ้ยหนึ่งตัวป้องกันเรื่องเชื้อรานะครับตัวที่สองเป็นป้องกันหนอนนะครับแสงเหนือใช้อีมานะครับผม อีมาเมตินเบนโซเอตนะครับก็ข้าวโพดส่วนใหญ่เขาใช้ตัวนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่อย่าลืมเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับผมนี่แล้วดูผลงานข้าวโพดแสงเหนือก็ขึ้นค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ดูมุมสูงด้วยเออ ถือว่าขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ขอบคุณนะครับที่เมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ